สุขภาพจะดีได้เริ่มที่ตัวเราเอง เพราะเราเชื่อว่าการมีชีวิตที่ดีต้องเริ่มจากการมีสุขภาพที่ดี หนึ่งในความยั่งยืนที่ไทยเบฟคอยสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือด้านสาธารณสุข บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมสนับสนุนและพัฒนากิจกรรมด้านสาธารณสุขมาตลอด ผลักดันการดำเนินงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ของแต่ละองค์กร มูลนิธิ หรือหน่วยงานด้านสาธารณสุขต่างๆ และส่งเสริมการดำรงชีวิตที่ดี การดูแลตัวเองให้มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่ดีอย่างยั่งยืน
อาหารเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญมาก ๆ ของการที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะทำให้เราทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจนะคะ
จากแนวคิดดังกล่าว จึงผสานความร่วมมือกับหน่วยงานด้านสาธารณสุข และเครือข่ายพันธมิตร แสดงพลังความยั่งยืนด้านสุขภาพ ในงาน SX 2024 โซน Better Me จากความตระหนักรู้การลงมือทำอย่างจริงจัง เพื่อมุ่งหวังให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดี รวมไปถึงนวัตกรรมหลากหลายด้าน โดยมีผู้ให้ความสนใจและเข้าชมงานกว่า 780,000 คน
ทุกสิ่งจะดีได้เริ่มต้นที่ตัวเรานะคะ
สมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า
ไทยเบฟร่วมพัฒนาด้านสาธารณสุขเพื่อสุขภาวะที่ดีของทุกคนอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน